วันนี้ฝนตกบ่น้องไอบีตกค่ะ แต่ว่าหยุดแล้วที่งานหยุดแล้วนะคะ เสียไฟไหม เฮ้ย ไม่คุยกับหนูด้วย ไม่คุยกับใครทั้งนั้นแล้วหนูวันเนี้ย อีนพรัตน์ นพรัตน์หนู ไม่รู้สิ รีวิวจากรุ่นพี่ ไม่ค่อยแนะนำค่ะ ก็เลย เลือกที่จะไปมบูรพาดีกว่า ว่ามบูรพาเขามีสอบลองเคสด้วย ซึ่งมันจะเป็นผลดีกับหนูในตอนที่สอบ เอ็น แอล Step สามนะคะ ก็เลยเลือกที่นี่ ปิดเทอมแล้วหรือครับ ยังค่ะ เหลาหน้าก่อน
เมื่อวานหนูได้ฝากรองเท้าพี่เต้ยไปซ่อมไหม เมื่อวานหาถุงชุดไม่เจอ แบบไม่เล่นเล่น ไม่อยู่หน้าเต็นท์หา
กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสพระภิกษุสามเณรทุกรูป
แต่งก็สวยจังขอบคุณค่ะเราแต่งนิดหน่อย
ทุกนามนะครับวัดบ้านของเฮาพี่น้องครับพร้อมด้วยกับพี่น้องแฟนเพลง
เพื่อ
พี่น้องแฟนหมอลำ
จะได้ไม่เสียเวลา
ต้องเอาห้าร้อยฝั่งพ่อ
ชาวนนท์พยอมพี่น้องชาวตำบลม่วงหวานพี่น้องน้องทองจังหวัดขอนแก่นอันเป็นที่รักยิ่งของระเบียบวาทะศิลป์นะครับ
แล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าวกัน
เอาละพี่น้องครับช่วงนี้ก็ใกล้เวลาที่จะฮอด
หมอตัดผมเหรอคะใช่ค่ะตัดผมแล้วก็ไปเลเซอร์
เวลาที่ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะครับที่ได้เปิดทำการแสดงมอบความสุขและความบันเทิงให้กับพี่น้อง
ไรผมมา มันก็เลยเป็นแปลกๆนิดนึง
ชาวหนองพองพี่น้องเมืองขอนแก่นพี่น้องเมืองพะยอม
ก็ดีผมตรงนี้คือ <laughs> ไม่เหลือไรผมเลย
นะครับในการเฉลิมฉลองนะครับงานอันยิ่งใหญ่ของพี่ของน้องในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้นะครับ
ไรผมหนูมันไม่เท่ากันนะทุกคนมันทำให้แบบ
ในช่วงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับทั้งสื่อทางสาย
หน้าผากมันแปลกๆ ก็เลยต้องไปเลเซอร์ออก
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญเพียงด้านของเท่านคณะกรรมการฝ่ายจัดงานทางด้านของท่านผู้หลักผู้ใหญ่
ไม่งั้นมันไม่เท่ากันนี่คือทำให้มันเท่ากันที่สุดแล้ว
ท่านประธานในพิธีนะครับที่จะให้เกียรติขึ้นบนเวทีของระเบียบวาทศิลป์ในการกล่าวเปิดงานในสำหรับค่ำคืนนี้
อ่ะเติมแก้มอีกนิดนึง
นะครับถ้าหากท่านมาพร้อมก็มีโอกาสขออนุญาตกราบเรียนเชิญอย่างบริเวณด้านหลังเวทีของระเบียบวาทศิลป์ได้เลยนะครับ
หนูว่าหนูแต่งไปแต่งมาหนูจะเสร็จใช่ไหม ระหว่างรอดารุณี นู่นนี่นั่น
เอาละพี่น้องฝากไว้น้ำกันแล้วกันนะครับจากกลุ่มบริษัทให้การสนับสนุนหลักของระเบียบวาทศิลป์ฤดูกาลปีนี้นะครับซึ่งได้นำสินค้าพร้อมผลิตภัณฑ์ดีๆเอามาฝากมาตอนพี่น้อง
เราก็แต่งไปเรื่อยแล้วกันเนาะ คนข้างหลังหันมายิ้มหน่อย ไม่ม
ชาวหนองีทองพี่น้องเมืองขอนแก่นในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้กันนะครับ
เอกฝากมาถามว่าเครียดอะไร
ฝากไว้นะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่บูธ กิจกรรมและบูธสินค้าจากยาสีฟันดาลี่นะครับฝากพี่ฝากน้องไว้ตอนนี้ผู้ใดมีปัญหานะครับเรื่องของกลิ่นปากโดยเฉพาะการนะครับท่านอาหารที่มีรสชาตินะครับที่ให้เกิดกลิ่นภายในปากหรือว่าแบคทีเรียต่างๆเช่นกินหมูกระทะกินส้มตำเป็นประจำนะครับกินแล้วรู้สึกว่าเขาประมั่นใจในกลิ่นปากพี่น้องครับอยากแนะนำดาลี่ตัวใหม่นะครับเป็นดาลี่สูตร
เออ เขาต้องรู้อยู่แล้วค่ะ หลอดไฟแม่แม่มาแล้ว ชวนน้องคุยหน่อยค่ะ
Double Action นะครับอันนี้คือปากหอมสดชื่นมั่นใจได้เลยนะครับช่วยระงับกลิ่นปากได้ยาวนานถึงสิบสองชั่วโมงนะครับฝากพี่ฝาก
น้องไม่คุยกับหนูอ่ะ
น้องกันแล้วกันนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ยาสีฟันดาลี่สูตร
เดี๋ยวน้องก็คุยค่ะ รอก่อน
Double Action ให้พี่น้องช่วยน้องพ่อเอาไปใส่เบิ้งนะครับปากหอมสดชื่นทันทีนะครับต้องดาลี่สูตร Double Action นะครับพร้อมกับต้องการเรื่องของฟันขาวนะครับยิ้มแล้วมั่นใจนะครับสำหรับฟันขาวสะอาดสดใส
วันนี้ เพิ่งตื่นนิดหน่อย เพิ่งตื่นแต่ยังไม่อยากคุยกับใคร เราก็เป็นถูกไหม แล้วนี่มัวแต่เมาไม่เสร็จง่ายแน่หนูจะเสร็จก่อนดารุณีแล้วนะ
กับดาลี่ White Baking Soda นะครับอันนี้ฝากตอนพี่น้องไว้ทั้งสองสูตรสองแบบกับผลิตภัณฑ์ยาสีฟันของเรากับผลิตภัณฑ์ยาสีฟันดาลี่นะครับสูตร
ฮะเดี๋ยว ทุกคนได้บอกพระเอกทำไมไม่ต้องบอก
Double Action และก็ดาลี่ White Baking Soda ทั้งสองสูตรสองแบบฝากตอนพี่น้องไว้
ไม่หนูงอนหนู ไม่คุยอ่ะ จริงๆเขาต้องรู้แล้วว่า บ่นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> บ่นอะไรก่อนดี
ครับโอเคครับผมในด้านของท่านผู้ใหญ่บ้าน
วันนี้หนุ่มๆหน้าห้าน แวบแรกหนูอ่านเป็น
นะครับคณะผู้นำเป็นการโลกท่านนายอำเภอกำลังเป็นหลายพี่น้องมันมีเป็นหลายทางนะครับเป็นเปิดงานอยู่ทั้งหนองกรุง
วันนี้หนุ่มๆหน้าห้านพระใจละลายแล้วหนุ่มๆหน้าห้านพระหน้าห้านพระมีหนุ่มๆด้วยเหรอ มีแต่ผู้เฒ่า
กำลังสิเดินทางมาหาพี่น้องทั้งนนพยอมนะครับตรงนี้ก็เป็นบุญเป็นท่านหลายหมู่บ้านหลายหม่องนะพี่น้องเนาะ
มาให้กำลังใจกันได้นะคะฝนหยุดแล้วนะคะ
เอาขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับเอาไปกันต่อพี่น้องครับซีซีครีมจากระเบียบวิงไบรท์เสกผิวใสในพริบตาพี่น้องผู้ใดมีปัญหานะครับเรื่องของผิวหนานะครับเป็นกระจุดด่างดำบนใบหน้าเป็นริ้วรอยต่างๆนะครับออกบางเพราะมั่นใจแต่ว่าอยากได้ความผิวงามผิวสวยช่วยในเรื่องของการปกปิดนะครับเอาฝากพี่น้องไว้นำ
ยีบมายีบมา เฮ้อ วันนี้จะมีใครมาหาบ้างไหมคะ อ่ารู้สวยมากขอบคุณค่ะ
สำหรับผลิตภัณฑ์ ซีซีครีมจากระเบียบวิงไบรท์เสกผิวใสในพริบตาพี่น้องครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ซีซีครีมจากระเบียบวาทศิลป์ได้ผลิตเอามาฝากมาตอนพี่น้องจัดจำหน่ายปีนี้เป็นปีที่สองกันแล้วนะครับซึ่งพี่น้องหลายคนหลายหลายท่านใส่และติดอกติดใจนะครับ
อยากเจอพี่ไม่มีโอกาสไหมนะอยู่จังหวัดไหนลูก อยู่จังหวัดไหนคะ เนี่ยรอบนี้จะพยายามเดินสายทุกจังหวัดแต่ว่า หนูกำลังลังเลอยู่ว่ารอบไปโคราชกับปราจีนจะมีแฟนคลับไหม เพราะถ้าไม่มีก็คือจะไม่จะไม่นั้น
เป็นทั้งครีมรองพื้นและก็ครีมกันแดดนะพี่น้องเด้อสำหรับระเบียบวิงไบรท์ของเรานะครับเพราะว่าเขามีสารนะครับที่
จะไม่ไป จะอยู่บ้านอ่านหนังสือ
ช่วยในเรื่องของการ
เพชรบูรณ์ครับยี่สิบเมษาโอ้ยี่สิบเมษาไม่ได้ขึ้นแล้วค่ะ
ป้องกันแสงแดดนะนั่นก็คือเอสพีเอฟห้าสิบบวกบวกบวกนะครับนี่สิ่งต่างๆออกมาฝากมาฝากผสมให้พี่น้องนะครับได้ใส่ผิวหน้าขาวสดใสนะครับจากซีซีครีมจากระเบียบวิงไบรท์ของเรานะครับ
กลับนะคะเดี๋ยวจะกลับเอ่อยี่สิบสามเมษากลับฟิเออกลับฟิลิปปินส์แล้ว พรุ่งนี้มาโคราชไหมลูก หนูกำลังลังเลว่าหนูจะไปโคราชงานพรุ่งนี้หรือจะไปอีกทีวันที่ วันที่ห้าดี
ครับผมเนี่ย
คะ
เอาฝากตอนพี่น้องไปพร้อมนะครับทางด้านของวันนี้เอ็ม
เมื่อวานส้นหลุดก็เลยเอาไปซ่อม
อ๋อ
ร้อยห้าสิบแจกทองนะครับ
ขอบคุณพี่เต้ยค่ะ
วันนี้ผู้ใดมีฝาเอ็มร้อยห้าสิบอยู่ในมือนะครับมาหาพี่น้องคนพยอมนะครับเมื่อนี้ก็อยากให้พี่น้องนะครับได้ร่วมรุ่นโชคทอง
สวยมากคนอะไรขอบคุณค่ะ หนูแต่งตาต่อแล้วนะแก้มหนูเสร็จแล้ว
ไปน้ำกันกับเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบสูตรใหม่สูตรผสมน้ำผึ้งขวดละสิบบาทเท่านั้นพี่น้องครับอย่าลืมกันละกันครับพี่น้องครับผู้ใดมีฝาเอ็มร้อยอยู่ในมือในช่วงนี้เฝ้าเขียนชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์นะครับนำไปบีบอ่าบีบลงในฝาเอาไปย้อนลงในกล่องนะครับหลังจากนั้นนะพี่น้องมาล่อรุ่นนะครับบนเวทีของระเบียบวาทศิลป์อันเดียวเฝ้าตกเด้อท่านพอยีรุ่น
หนูจะแต่งหน้าเสร็จแล้วบอกเลยแต่งหน้าลำรีบมาก ไม่เข้าเวรเหรอคะวันนี้ไม่ได้เข้าค่ะเพราะว่า ช่วงนี้อยู่ในช่วงลาอยู่นะคะ หมอน่ารักมากเจ้าหมอที่สองขอนแก่นสวยมากค่ะได้กอดคุณหมอด้วย
ปัดเป่าไปสักเกินให้หมอลำได้หลินได้เสียให้เพื่อน
อยากเห็นพี่ท็อปไปหาพี่เทนนะคะ
ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมสักเกินฝนฟ้าอากาศกระได
คิดถึงอยากเจออีกแล้วค่ะพี่สดใสมาเร็ว
เนาะมันเป็นช่วงพายุทั้งใจพี่น้องครับหลายหม่องหลายบอล
แต่ช่วงเนี้ยไม่มีไปโซนนู้นเลยเนาะใช่ไหม
ลูกหลานไปแสดงกันถือฟ้าถือฝนมาตลอดนะครับหมอลำหลายๆวงหลายๆคณะก็ถือคือกันเอาพี่น้องผู้ใดมีโฮมกระกลางโฮมไปน้ำกันแล้วกันเด้อเบิ่งแง่ง
ต่อจากเนี้ยเดือนเมษา เดือนเมษาที่หนูคิดเอาไว้นะ อยู่ในนี้อีก ที่หนูคิดเอาไว้จะเดินสาย
รักษาสุขภาพเอาไปกันต่อครับเอ็มร้อยห้าสิบของเราพี่น้องครับตอนนี้บูธสินค้าอยู่ด้านหลังพี่น้องเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ เพราะว่าเป็นขอนแก่นอุดรขอนแก่นอุดรขอนแก่นอุดรแค่นี้เลยแล้วก็
นะครับไปดูไปชมไปชิมกันได้เลยสำหรับบูธสินค้าของเราเอ็มร้อยห้าสิบแจกทองวันนี้นะครับพี่น้องฝาทุกฝามีค่าเขียนชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์ให้ชัดเจนบีบย้อนลงในฝานะครับแล้วก็หลังจากนั้นเอาไปส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนที่ด้านหน้างานพี่น้องครับวันนี้เอ็มร้อยห้าสิบแจกทองกับ
ห้ากำลังลังเลอยู่ว่ามันไป อะไรนะ โคราชอะอะไร สูงเนินใช่ไหม หนูกำลังลังเลจะไปสูงเนินหรือว่าจะไปปักธงชัยดีอะที่ไหน หนูจะมีแฟนคลับ
เอ็ม ร้อยห้าสิบไม่มี limit มีไม่เกินร้อย
เพราะถ้าไม่มีหนูก็จะได้แบบว่าอ่านหนังสืออยู่บ้านเฉย
นะครับฝากพี่ฝากน้องไว้นำนะฮะไปส่งฝากันได้เลยเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมีการจับแจกโชคทองบนเวทีของระเบียบวาทศิลป์นะครับพร้อมกับทางด้านของน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำเจ้าเก่า
ๆแล้วก็ที่ไหนอีก แล้วก็มีหก วันที่ห้า
สูตรความอร่อยยาวนานกว่า สี่สิบห้าปีปูนสีแดงเต้นสีแดงพี่น้องย่างไปได้น้ำปลาร้าตราแม่บุญล้ำนะครับอยากบอกพี่น้องว่ามื่อนี้เป็นสินค้าจากโรงงานตราแม่บุญล้ำของเฮา
สูงเนินวันที่หกปาจีนวันที่เจ็ดชัยภูมิ ชัยภูมิชัยภูมิมีไหมอ่ะ สิบเก้าเมษาชัยภูมิ
เอามาฝากมาตอนพี่น้องนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆและพี่น้องได้ฝากไว้กับน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับตราแม่บุญล้ำเจ้าเก่าสูตรความอร่อยยาวนานกว่าสี่สิบห้าปีน้ำยำสูตรน้ำปลาร้ากับพี่กันพี่น้องครับ
สิบเก้าไม่ได้ขึ้นแล้วนะคะหนูขึ้นมาที่สุดท้ายวันที่สิบแปดนะคะสิบแปดมีไลฟ์สดด้วย ตอนแรกว่าจะขึ้นสุดท้ายวันที่สิบหกแต่ว่า สิบแปดหน่อยก็ได้ เพราะว่าสิบเก้าหนูบินไปสอบที่เชียงใหม่แล้ว
เอาฝากพี่น้องไปเบิ้งไปแย่งสำหรับเรื่องของน้ำปลาร้าแก้วบองกับมี่พี่น้องจะซื้อให้ลูกให้เต้า
รอบนี้ได้ไปสอบเชียงใหม่เพราะว่า หนูสมัครสอบช้าแล้วสนามสอบมันเต็ม
เอาไปอยู่ไปกินซื้ออยู่บ้านอยู่เฮือนเท่าก็ได้
สนามสอบที่ขอนแก่นเต็มสนามสอบที่กรุงเทพเต็มก็เลย
นะครับไปดูไปชมกันได้กับผลิตภัณฑ์จากแม่บุญล้ำของเรานะครับ
โอเค
เชิญได้เลยที่บูธเต็นท์สีแดงที่ด้านหลังของพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันได้แล้วก็ในช่วงนี้พี่น้องครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับสุขภาพร่างกายของเราบางที่บ่แข็งแรงเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับปวดหัวข้อเข่าเป็นไข้ปวดศีรษะอาการแน่นหนักหวัด
ไปเชียงใหม่ก็ได้ หนึ่งสายอุดรเหลือสองงาน แต่อุดรเยอะมากเลยนะช่วงเนี้ย
นะครับฝากไว้กับผลิตภัณฑ์ยาดีคอเจนเม็ดยาสามชั้นเป็นไข้ไม่สบายคิดถึงดีคอเจนนะพี่น้องเด้อนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเสียเหลือเกินเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวลมเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวนะครับเฮ็ดให้ร่างกายของเราปรับสภาพอากาศของท่าน
อ่าพอหนูกลับมาคิดว่าจะ ถึง เดินสายถึง
ที่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยได้ฝากไว้กับผลิตภัณฑ์ยาดีคอเจนเม็ดยาสามชั้นเป็นไข้ไม่สบายคิดถึงดีคอเจน
ถึงไหนอะ ขอดูตารางงานบ้างนะคะ เอาต้นเดือนไปก่อนต้นเดือนไปก่อน หนึ่งถึงสี่
ยาสามัญประจำบ้านสื่อพกติดบ้านติดเงื่อน
เดินสายแน่นอน แล้วก็อีกทีสงกรานต์ตั้งแต่
นะครับไปในเงื่อนในบ้านของพี่ของน้องกันได้ครับ
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
พร้อมกับทางด้านของนะครับวันนี้ฝากไว้สำหรับผลิตภัณฑ์น้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำที่สะอาดยาวนานสบายใจพร้อมด้วยสารเคลือบกันคราบนะครับนั่นคือผลิตภัณฑ์วิกซอพิงและวิกซอโปรพี่น้องก็เลยมีปัญหาเรื่องของคราบของน้ำขัดออกยากคราบสีดำ
อันนี้ทุกวัน แต่ระหว่างนี้เราลุ้นเอาก่อนนะคะ สิบหกมาไหมคะกาฬสินธุ์ น่าจะได้ไปอยู่นะคะ
คราบแบคทีเรียต่างๆที่เกาะตามพื้นของน้ำของพี่ของน้อง
เพราะใกล้ มีพี่น้องไหมก่อน
ทำความสะอาดแล้วมันก็ออกนะครับอันนี้ระเบียบวาทะศิลป์ขอแนะนำเลยตอนนี้ใช้ดีแน่นอนนะฮะแล้วก็มีสารเคลือบกันคราบผสมอยู่ในผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งให้เฮ้านะครับขัดคราบออกง่ายและที่สำคัญคราบที่พวกกลับมาเกาะติดของน้ำพี่น้อง
เพราะหนูก็แบบอยากเอาเวลาอ่านหนังสือด้วยแต่ก็อยากเจอพี่ทุกคนด้วย หนูก็เลยแบบ ขอแบบที่จะมีพี่น้องชัวร์ๆก่อนค่อยไป
ซึ่งประหยัดเวลาและก็สะอาดได้โดนนะครับเพราะว่ามีสารเคลือบกันคราบให้อย่างดีนะสำหรับผลิตภัณฑ์วิตซอโปรและวิตซอพีขวดสีทองและขวดสีชมพูสองขวดสองแบบด้วยกันนะครับพร้อมกับผลิตภัณฑ์ปุ๋ยตราหัววัวพันธุ์ไทยและพี่น้องเด้อพี่น้องชาวเกษตรกรบ้านเฮา
ดูแล
กรบ้านเฮา
ดูแลสุขภาพด้วยนะขอบคุณค่ะ
นะครับก็ที่ปลูกข้าวปลูกอ้อยในงาน
เนี่ยขนาดจุด ไปตั้งหลายวันโหยังไม่ดีขึ้นเลย
การเกษตรนะครับใส่ได้สำหรับผลิตภัณฑ์ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวพันธุ์ไทยนะครับฝากพี่น้องไว้นำจากกลุ่มบริษัทด้วยการสนับสนุนหลักของระเบียบวาทศิลป์ฤดูกาลปีนี้ฝากตอนพี่น้องไว้วันนี้ท่านใดก็เรียนพี่น้องในเบื้องนะครับขันผสมแห้งได้คอยคนแสดงในรูปการกระทำการแสดงปกติให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันสำหรับคำขึ้นมือนี้นะครับทางคณะกรรมการนะครับวันนี้เพิ่นก็ได้มีการเก็บบัตรผ่านประตูนะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับร่วมทำบุญน้ำกันเนาะนะครับในสำหรับคำขึ้นมือนี้กับงานอันยิ่งใหญ่
บ้านทวีสองค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหแปดร้อยกว่าคน มีคนแย่งไฟหนูแล้วอ่ะ สิบเจ็ดที่สุรินทร์ด้วยนะบ้านแม่ สุรินทร์เหรอ
นะครับของพี่ของน้องชาวโนนพยอมเป็นบุญบ้านพี่บ้านน้องแล้วนะครับเพิ่นปักไฟดอกไม้นะครับวันนี้ก็แล้วแต่จิตศรัทธาของพี่ของน้อง
แล้วสิบแปดก็กลับวันที่ไหนนะคะ ให้ดูแค่นี้แหละ
ที่ร่วมทำบุญกับทางวัดของเฮานะครับตั้งแต่กับพี่น้องร่วมทำบุญน้ำกันได้นะในสำหรับวันนี้ที่เดินทางมาฟังล่ำมาเอาบุญในสำหรับคำขึ้นมือนี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราเวลาสักครู่หนึ่งขณะที่รอท่านนายอำเภอน้ำพองนะครับที่สิเดินทางมาเปิดงานบนเวทีของระเบียบวาทะศิลป์ในสำหรับคำขึ้นมือนี้เดี๋ยวช่วงนี้ไปฟังเพลงเพราะๆนะครับก่อนรับมวล
โอ้ย ไม่มีที่วางโทรศัพท์อ่ะ จาก บีบี
จากทางด้านเทคนิคของเฮานะครับเมื่อท่านเดินทางมาหอดไปสิได้ทำพิธีในการเปิดงานกันครับ
น้อง อย่าว่าน้อง ต้าวหยองไปจ่ายค่าไฟยัง ยังครับ อยากเห็นน้องคนเก่ง ไม่มีค่ะ ไม่มีคนไหนเก่ง เนี่ยคนดื้อ สวัสดีค่ะคุณหมอ สวัสดีค่ะ เพื่อนคุณหมอที่ผ่านรอบนี้คือต้องรอรอบต่อไปในการเรียกค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งถ้ารอรอบหลังๆกัน ที่เขาเรียกอะไรอะที่นั่งก็จะเหลือน้อยลงไปทุกทีทุกที แต่หนูก็เพิ่งรู้ว่า เพื่อนหนูยังไม่มีที่กันตั้งหลายคน หมอกลับวันไหนกลับไหนคะ กลับฟิลิปปินส์วันที่ยี่สิบสามเมษาค่ะ อุ้ย แต่จะได้กลับใช่ไหม เพราะว่า หนูต้องลงไปสแกนนิ้วที่กรุงเทพแต่ว่าข้อมูลมันยังไม่พร้อมอ่ะหนูไม่รู้ว่าจะได้ไปเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะติดสงกรานต์อีกอ่ะ กลัวได้พาสปอร์ตคืนไม่ทัน ได้คืนไม่ทันเราก็จะได้อยู่ที่นี่ต่อ ดีใจ <laughs> เต้าพี่มาเล่นด้วยเต้าน้องก็ยิ้มแล้ว เอาวันนี้ในคนงอนเนาะพระเอกยังไม่แต่งตัวเลย ฮะสามทุ่มแล้วยังไม่แต่งตัวเลยอ้าวสวัสดีค่ะ
หนาวขนาดนี้เปิดแอร์กันอีกเหรอ
น้องค่ะพี่
อ้า
หนูก็หนาว
ยหนาวมากเลย
แฟนคลับมา
เป็น เอฟ ซี ค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะกินข้าวยังคะ สวัสดีค่ะ
ยังไม่กิน
ข้าวยัง
ยังไม่กินตั้งแต่เมื่อเช้าเลย
ป้าลดน้ำหนักอย่างจริงจังเหรอครับ
น่าจริงจัง
นั่นเนี่ย
มันเขี้ยว
<laughs>
โอ้ให้ออกจากไลฟ์พี่เทนค่ะ
มียาอะไรกินแล้วไม่ปวดไหมคะ
ยาแก้ปวดเป็นอะไรอ่ะปวดอะไร อ๋อไอบูโพรเฟนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น
แพ้กินไม่ได้ใช่ค่ะลองกินแล้วแล้วผื่นขึ้นเต็มตัวเลย
เอาเหรอ ถ้างั้น ฉันก็กินได้แค่พาราเหรอพี่
แก้อักเสบได้ไหมคะ
แค่อักเสบ
มันมีตัวไหนได้คะ
คือของเรามีแค่อะม็อกซี่ไง มัน
ไอ้ที่เม็ดกลมๆใช่ไหมคะ
ไม่แคปซูลสีฟ้าเขียวอ่ะ
แล้วแล้วเม็ดขาวๆคืออะไรคะที่ที่อยู่ในซองเขียวๆอะ
เออหนูยังไม่ได้เห็นนะตรงนั้นหนูยังไม่ได้ไปสำรวจ กล่องยาใหม่เลยด้วยนะจ๊ะ
ฮะของเราตัวไหนเอ่ย แต่พี่ปวดมากเลยตอนนี้ปวด
จริงอยากฉีดที่ไหนที่นี่หรอ
อยู่ใต้รักแร้เลยอะ
จริงอยากให้กินคลินดาไมซินแต่ว่ามันไม่มีที่นี่อะสิ
ต้องซื้อที่ไหนคะ
ร้านขายยามีค่ะ แต่ว่าที่เนี่ยมันไม่มีแต่ถ้าตอนเนี้ยมันได้ได้แค่พยุง หรือจะฉีด
กินอะไรก็ได้ที่ไม่หลับ
อืม
มันจะหลับไหมคะถ้ากินตัวนี้
ไม่หลับค่ะไม่หลับไม่ได้เกี่ยวกับความง่วงอะไร
แต่ปวดมากปวดทรมานที่สุด มันอยู่
กีบไปนานยังอ่ะพี่
พี่ไม่ได้บีบหมอแต่ว่า
ไม่ไม่ไม่เป็นนานหรือยัง
สามสี่วันแล้วเนี่ย
อ๋อมันเพิ่งเป็นใช่ไหม
มันมันกำลังขึ้นหัวใส
อุ้ยกำลังเออนั่นแหละกำลังจะเจ็บเลยวันที่สามวันที่สี่
นั่นแหละแล้วมัน มันปวดแบบ ให้ดู
แป๊บนึงนะคะทุกคนเอ้ย โอ้ ใหญ่มากพี่
ปวดมากตอนเนี้ย แต่แต่ว่าพวกนี้พี่จะ ไป ไปหาหมอที่เคยเอายามากินอ่ะแต่มันบวมไงมันกำลังช่วงบวม นี่คือทรมานมากเนี่ย
กินแก้อักเสบ ไปก่อนก็ได้ กว่าจะไม่ได้ตรงกับฝีมากไม่ได้ลดเรื่องฝีแต่ว่าแก้อักเสบมันพอแก้ได้อยู่
ใช่
แต่เอาก่อนก็ได้
แต่แบบกินทรมานตอนนี้
หนูจัดให้เดี๋ยวหนูเอาไปให้ที่เต็นท์ค่ะ
ล่าสุดได้มาพบหมอถึงบ้านครับ
<laughs>
ไม่ไหววันนี้ปวดจริงๆทรมานขับรถมาแบบว่า อยู่อย่างเงี้ยมาทีละยี่สิบห้าสิบสามสิบ
โอ้ย ระหว่างเอาขึ้นกับเอาลงไหนเจ็บกว่ากัน
ถ้าอยู่ท่าอย่างเงี้ยไม่ปวดแต่เวลาเปลี่ยนชุด ใส่เสื้อทรมานมากแล้วมันเสียดสีแบบ
ใช่มันเจ็บสีหน้าเจ็บมันตรงนั้นอะ
แล้วเวลาจะฟ้อนเนี่ยแบบแต่เนี้ยไม่ได้แบบเหมือนคนพิการอ่ะเออได้แขนเดียวอ่ะ
นี่อย่างงี้ <laughs>
ทรมานมาก
พี่แม็กพี่แม็กเป็นสี <laughs> เอียงเอ็นอี เอียงเอ็นอีอา พี่พี่แม็กเป็นฝีค่ะ เอฟ ซี ก่อน โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณ อะไรนะ เขาเรียกอะไรอ่ะกังหันลมเขาจะบอกว่ากงจักร <laughs> คุณกังหันลม น้องเศร้าจังพี่บี ลำเรื่องอะไรทำไมเศร้า โอ้ยเอาก่อนเราอยากปรับฟิลเตอร์ปรับตรงนี้ได้ไหม หนูว่ามันหลอกจัง หนูไม่ได้เป็นคนตั้งค่าหนูเลือกแบบจิ้มจิ้มจิ้มไม่เฉย จิ้มตามการแต่งความแต่งหน้าของมัน ไม่ได้ มันเปลี่ยนฟิลเตอร์ไม่ได้หรอเปลี่ยนฟิลเตอร์ได้ปะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้นี่ไง เราเอา นี่ เอาแบบลดลงสุดเลย ปุ๊บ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 อ่าไม่ปุ๊บฟับแล้วนะคะ ก็หมู ทำไมทำไม